สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับคลิปถามตอบประจำวันเสาร์นะคะ อย่าลืมนะใครมีคำถามอะไรไม่ว่าจะในคลิปเก่าคลิปใหม่เขียนคอมเมนต์ถามเอาไว้ได้นะคะ แล้วทุกๆวันเสาร์กุ๊กไก่จะรวบรวมคำถามเหล่านั้นมาตอบแล้วก็พูดคุยกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะกุ๊กไก่ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามดูช่องน้อยๆของกุ๊กไก่แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดขอบคุณมากจริงๆนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมีความสุขมากๆใครมีปัญหาอะไรขอให้แก้ไขได้ในเร็ววันเนาะกุ๊กไก่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะไม่พลาดแม้แต่คอมเมนต์เดียวนะ แค่ไม่ได้ตอบเท่านั้นเองเนาะเราก็ใช้วิธีรวบรวมคำถามที่ คอมเมนต์ที่มีคำถามที่น่าสนใจเอามาพูดคุยกันในทุกๆวันเสาร์เนาะมาเริ่มกันเลยนะคะโหข้อนี้นี่แบบโอ้ยโดนมากเลย บ้านเราเมืองไทยทางใต้นี่ ช่างได้พม่าหมดแล้วค่ะคนไทยน้อยมากๆที่สำคัญคือคนไทยเรื่องงานและเรื่องมาก ธุระเยอะตอนเช้ากินกาแฟไป1 ชั่วโมง ลูกน่าจะเป็นลูกน้องมากว่าจะได้ทำงานเกือบ9 โมงพักเที่ยงนอนเสร็จสูบยานั่งเมาส์มอยกินกาแฟอีกอ้าวบ่าย 3กว่าเลิกงานแล้วนายจ้างเลือกที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นส่วนมากทำงานเต็มเวลาไม่เรื่องเยอะค่ะ อันนี้นี่แบบกุ๊กไก่เห็นคนปลูกบ้านที่ไทยเนาะมีปัญหากันมากเลยเกี่ยวกับเรื่องช่าง ที่มาทำงานเนาะรู้สึกว่าแบบมันเยอะมาก ที่นี่ก็ไม่ค่อยน้อยหน้ากันสักเท่าไหร่ ข้อต่อมา ดีใจกับน้ำหวานรูปแบบการสอบใบขับขี่เหมือนกันแคนาดาเลยน่าจะเหมือนกับนะเหมือนกับแคนาดาเลยแต่ว่าที่แคนาดาต้องสอบ3ขั้นตอน1ข้อเขียน2สอบขับในเมือง เว้นระยะ1 ปีให้สอบแบบตลอดชีพ ไม่เหมือนกันนะคะ คือแบบ ที่อิตาลีไม่มีแบบตลอดชีพนะมีแค่ครั้งแบบว่าเขาเรียกอะไรครั้งแรกครั้งที่ยังหนุ่มๆอยู่มีหลังอายุเท่าไหร่50หรือ60ปีนะให้10ปีอะ60เนาะ
50สิ
50ใช่ไม่เหมือนมันกฎหมายเป็นอย่างนั้นถึง50ปีเนี่ยให้ใบขับขี่ทุกๆ10ปีนะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีแต่ลดลงมานะคะลดลงมาเรื่อยๆนะต้องไปต่อบ่อยๆแล้วใครที่มีโรคประจำตัวรู้สึกจะได้2ปีครั้ง2ปีต้องไปต่อครั้งหนึ่งที่นี่นะคะสอบใบขับขี่อันดับแรกก็ต้องไปสอบข้อเขียนเหมือนกันอันดับที่2คือสอบภาคปฏิบัติไม่มีแบ่งแยกว่าขับตรงไหนนะคือจะต้องขับได้หมดทั้งนอกเมืองแล้วก็ในเมืองนะคะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะของเขามีแบบตลอดชีพด้วยอ่ะที่นี่ไม่ได้เลยเพราะว่า ยิ่งอายุมากสุขภาพยิ่งถดถอยคนที่มีโรคประจำตัวสุขภาพมีแต่จะถดถอยเพราะฉะนั้นใบขับขี่ก็จะมีระยะสั้นลงนะคะเพื่อความปลอดภัยนะที่อิตาลี ข้อต่อมา โอ้น้องนาของเรา เพิ่งกินลาบไก่ไปอาทิตย์ที่แล้ว เลยมิร์โคชินกับข้าวดำหรือยัง ยัง <laughs> พอเห็นข้าวดำทีไรก็ กินก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยชอบสักที ข้อต่อมาน้ำหวานเก่งมากปลาอบน่ากินสอนทำด้วยนะคะคุณกุ๊กไก่ คอมเมนต์นี้มาจากคลิปที่เราไปกินข้าวบ้านแม่แล้วแม่ทำปลาทอด คล้ายๆปลาอบไวน์อะเนาะ พี่บอกเลยนะของไทยอะมันแซ่บกว่ามากแต่อันนั้นมันก็ติดแบบหอมๆสมุนไพรอะเนาะมันมีสมุนไพรแล้วก็มีไวน์ขาว ข้อต่อมานกอะไรคะพี่กุ๊กไก่มาเป็นฝูงใหญ่แบบนี้สวยงามมากเลยค่ะแต่น่ากลัวอึจะหล่นใส่หัวเหมือนกันนะคะ น้องแก้วถามมาแล้วก็มีคนนึงถามเหมือนกันนกอะไรอะน้องกุ๊กไก่ <laughs> เป็นชื่อภาษาไทยกุ๊กไก่ไม่รู้จริงๆนะที่นี่เขาจะเรียกว่าสโตร์นี่เดี๋ยวเอารูปแปะให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหาเจอชื่อภาษาไทยก็จะแปะไว้ให้เหมือนกัน แกงส้มไทยไม่แย่ครับอร่อยไม่แพ้อาหารชาติใดเลยถูกต้องที่สุดในโลกเลย เหมือนกุ๊กไก่เห็นข่าวแวบๆว่า แกงส้มไทยเราติดหนึ่งในอาหารยอดแย่ของโลกใช่ไหมใครจัดอันดับอะโถ พวกนี้ไม่ต้องมาพูดหรอกโถของเราอร่อยจะตาย อย่านะอย่านะเนาะ แกงส้มไทยเราอร่อยจริงปะลูก
อืม ไปกินที่ไหนมา
มันนั่งทางในหรือมันก็แบบ มาบูลลี่ของเรา อย่านะอย่านะอร่อย ข้อต่อมา น่ากินทุกอย่างเลยค่ะไก่ทอดได้เฉยๆไม่ต้องชุบแป้งได้ไหมคะแก้วก็น้ำหนักขึ้นเหมือนกันค่ะอุตส่าห์ลงไป2 โลแล้วแท้ๆไปเที่ยวเลยกินเยอะไปหน่อยค่ะน้องแก้ว ไม่เป็นไรนะคลิปนี้มาจาก ที่กุ๊กไก่ทำไก่ทอดซอสส้ม การลดความอ้วนนะคะสามารถกินแป้งได้คือแป้งที่ชุบไก่เนี่ยมันน้อยมากนะน้อยมากๆแต่ไอตัวร้ายนะคะมันอยู่ตรงน้ำตาลนั่นแหละน้ำตาลนี่ตัวดีมากการลดน้ำหนักน้ำตาลอันตรายที่สุดแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะแป้งนั่นเองนะคะการชุบแป้งเล็กน้อยเนี่ยมันไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็เหมือนเรากินข้าวไปนิดเดียวเนาะแต่น้ำตาลนี่คือต้องตัดเลยทำได้นะคะน้องแก้วชุบไปเลยเราไม่ได้ชุบเยอะเนาะ ข้อต่อมา น้องแก้วอีกเหมือนกัน น่ากินมากค่ะพี่กุ๊กไก่แล้วพี่มิกชมไม่ขาดปากเลยน่าลองทำตามมากๆค่ะเป็นเมนูที่แก้วเองก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันค่ะเห็นขมิ้นแล้วนึกถึงเมนูหมูคั่วขมิ้นที่แม่ทำให้กินตอนเด็กๆพี่กุ๊กไก่เคยกินไหมคะ กลืนน้ำลาย อันนี้มาจากคลิปที่ทำไก่ใต้น้ำนะคะ <coughs> ไก่ใต้น้ำนะเป็นเมนูที่อร่อยมากอร่อยแบบ อุ้ยถูกใจสุดๆเลยแล้วมีคุณผู้ชมแนะนำมาด้วยนะว่าใส่ตีนไก่ จะอร่อยแล้วกุ๊กไก่ชอบตีนไก่มากเดี๋ยวจะจัดอีกนะคะแต่คงต้องกินคนเดียวแน่เลยเพราะว่า ตีนไก่ไม่มีใครกินนะ แล้วก็ไอหมูคั่วขมิ้นเนี่ย น้องแก้วอยู่ตราดหรืออยู่จันทร์นะถ้าพี่จำไม่ผิด <coughs> แถบนั้นน่ะต้องทำไม่เหมือนที่อื่นแน่เลยบอกสูตรพี่ด้วยเดี๋ยวพี่จะทำลงคลิป บางทีอ่ะสูตรที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะใน Google หรือใน YouTube อ่ะบางทีมันก็ไม่ใช่สูตรพื้นบ้านของบางที่บางทีมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะกูเคยเป็นคนที่ชอบอาหารที่เป็นสูตรที่แบบ พื้นบ้านเมนูบ้านๆในแต่ละท้องถิ่นอย่างเงี้ยเพราะว่า หมูคั่วขมิ้นคำนี้ จังหวัดนี้อาจจะทำไม่เหมือนจังหวัดนั้นหมู่บ้านนั้นอาจจะทำไม่เหมือนอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่จังหวัดเดียวกันภาคนั้นก็ทำไม่เหมือนภาคนี้มันมีหลายแบบเนาะลองแนะนำเมนูพื้นบ้านกันเข้ามานะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะเก็บใน list ไว้แล้วก็จะมาทำลงคลิปเนาะ ข้อต่อมามีสูตรขนมของคุณแม่ไหมคะ คอมเมนต์นี่มาจากคลิปที่เราไปกินข้าวบ้านพ่อแม่เนาะขนมนี้มีชื่อว่าเชนชี เดี๋ยวกุ๊กไก่จะแปะ ส่วนผสมไว้ให้แล้วก็วิธีทำนะคะนี่ตึ้งตึ้งตึ้งทำอย่างนี้ไม่ยากเลยแม่ก็ทำเอาสูตรมาจากใน Google เหมือนกันสูตรนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะ แล้วถ้าใครชอบแบบว่าสอดไส้ช็อกโกแลตสอดไส้แยม ก็สามารถป้ายไส้ลงไปเนาะแล้วก็พับแล้วก็ปิดให้ดีแล้วก็ไปทอดได้เหมือนกันไส้ช็อกโกแลตที่แม่ใช้ก็คือไส้นูเทลล่านั่นเองนะคะ ข้อต่อมาอุ้ยคอมเมนต์นี้ยาวมาก พี่เขาเขียนมาว่าแมวแถวบ้านชอบมานอนบนหลังคารถมาใส่กระถางต้นไม้ดอกไม้ต้นไม้ก็ตายเหม็นก็เหม็นเหมียว3ตัวเคยใส่กระถางคุณกุ๊กไก่ไหมคะ <laughs> จะเหลือหรอ แมววัดมาใส่ในโรงเรียนมาฉี่เรี่ยราดบนโต๊ะอาหารครูที่นั่นเลยบ่นด่าเจ้าแมวตัวนั้นคืนนั้น ขึ้น แมวมาแก้แค้นไม่เพียงแต่ฉี่แถมอึเรี่ยราดแบบตั้งใจกระโดดอึให้อึเลอะข้างฝาห้องสูงเป็นเมตร2 เมตรเลอะฝาตู้เหล็กเก็บเอกสารเหม็นไปหมดเขาบอกกันว่าแมวมันรู้นะว่าบ่นด่าตัวมันแต่มันไปทำเลอะเทอะเขาถึงดุด่าเลยไม่กล้าด่าแมวแล้ว <laughs> ไม่ขอออกความเห็นในเรื่องที่แบบแมวอึสูงลาดกำแพงลาดผนังทีเป็น1-2 เมตรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะไม่ได้เด็ดขาดเลยนะแมวเป็นสัตว์ที่ <coughs> รักสะอาดนะปกตินะทุกคน กูไม่รู้ว่า มันเกี่ยวกับอาการเครียดของแมวหรือเปล่าที่แบบว่าโดนคนทำร้าย โดนคนตีไล่ตี ตวาดเสียงดังอย่างเงี้ยแมวจะมีความเครียดเมื่อไหร่ที่ถ้าแมวมีความเครียดตรงเนี้ยเขาจะอึฉี่ไม่เป็นที่นะคะไม่ใช่ว่าเขาโกรธนะเขาเครียดนะคะบางทีมนุษย์อะไม่เข้าใจ เห็นสัตว์นะเนาะมันพูดไม่ได้ไปตวาดไปไล่ตีมันอะไรอย่างเงี้ยเขามีประสบการณ์ที่เลวร้ายนะสัตว์เหล่านี้นะคะไม่ว่าจะหมาหรือแมวเขาจะเกิดความหวาดกลัวความเครียดแล้วทำให้อึฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางสกปรกแล้วไม่ว่าเจ้าของหรือคนอื่นที่เห็นก็จะมาโทษว่า นิสัยไม่ดีแมวตัวนี้เลี้ยงไม่ได้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะ การที่เลี้ยงสัตว์เราต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะต้องมีความเมตตากรุณาให้เขานะแล้ว มันจะออกมาดีเองอะเพราะว่าสามเหมียวเนี่ยที่กุ๊กไก่เลี้ยงเนี่ยคือมีปัญหาตัวหนึ่งเจ้าเชอรี่ชอบไปอึฉี่ใส่กระถาง ซึ่ง เราทำยังไงเวลาเราเห็นอะเราจะไปตะโกนว่าอย่านะเอาไม้เงื้อไม้ไล่ตีมันไม่ได้ผลนะคะเราก็แค่ไปจับเขาออกไม่ได้นะลูกแค่นี้เองแล้วก็ ถามว่าแก้ไขได้ไหมการที่แบบทำดีๆกับเขาอะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอะเนาะทุกวันนี้เชอรี่ก็แบบยังแอบอยู่นะอ๋อแล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะ การที่ป้องกันแมว หรือหมามาอึมาฉี่ใส่กระถางต้นไม้หรือบริเวณที่เราปลูกต้นไม้นะคะหาไม้ ซึ่งเป็นไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ ความใหญ่นะสักประมาณนิ้วมือนึงอย่างเงี้ยห้ามใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเด็ดขาดนะคะเด็ดขาดนะเป็นอันตรายทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะ ห้ามเด็ดขาดนะคะกุ๊กไก่ไม่แนะนำเลยไม้เสียบลูกชิ้นนี่ ไม่ได้เด็ดขาดนะหาไม้ใหญ่ประมาณเท่านี้นะเป็นไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ปลายห้ามแหลมด้วยนะเด็ดห้ามเด็ดขาดนะ เราก็เอาไม้พวกนี้นะคะมาปักไว้เป็นระยะระยะตรงต้นไม้ที่เราปลูกหรือว่าในกระถางต้นไม้ของเราอะรับรองเขาจะไม่ไปอึไปฉี่เพราะมีสิ่งกีดขวางอยู่ไงเดี๋ยวกุ๊กไก่ถ่ายรูปให้ดูนะที่บ้านกุ๊กไก่ก็ทำแบบนี้รับรองน้องเหมียวไม่ไปฉี่นะคะ ข้อต่อมา ใกล้จะวันเสาร์แล้วก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนนะคะจะถามเรื่องส่วนตัวของกุ๊กไก่ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะคะอยากทราบว่าตอนที่กุ๊กไก่แต่งงานกับพี่มิกเข้าไปแต่งในโบสถ์หรือเปล่าคะขอบคุณค่ะถามได้นะคะข้อนี้ไม่ได้แบบว่า private เหมือนกับว่าวันนี้กุ๊กไก่นุ่งเกงในสีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอะตอบไม่ได้แน่นอนอันนี้ตอบได้ ไม่ได้เข้าโบสถ์นะคะ ตอนที่กุ๊กไก่แต่งงานกับพี่มิกเรามีพิธีแต่งงานกันที่เมืองไทยเท่านั้น เหมือนงานผูกข้อไม้ข้อมือธรรมดามีญาติพี่น้องมาร่วมงานมีคนแถวบ้านมาร่วมงานเพื่อนฝูง มีพระมาสวด มีเขาเรียกอะไรนะ <coughs> สวมแหวน ยกสินสอดให้พ่อแม่อะไรแบบนี้ธรรมดานะคะปกตินะไม่ได้ใหญ่โตอะไรพอแต่งงานที่นั่นเสร็จแล้วก็ จดทะเบียนสมรสทำอะไรเรียบร้อย แปลเอกสารหอบกลับมาที่นี่มา ทำเรื่องเอกสารที่นี่เอกสารแต่งงานเนาะแล้วก็เท่านั้นจบนะคะไม่มาแต่งซ้ำที่โบสถ์อีกเพราะว่าพี่มิกเนี่ยไม่ได้เคร่งศาสนาคริสต์แล้วกุ๊กไก่ก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานในโบสถ์นะคะก็เลยไม่ได้แต่งเนาะเราแต่งกันแค่หนึ่งครั้งพิธีแบบไทยๆที่เมืองไทยเนาะ ข้อต่อมาอุ้ยคอมเมนต์นี้ก็ยาวมากเลย น้องกุ๊กจ๋ากะปิอร่อยแต่ดึกดำบรรพ์ของคนภาคกลางนะคือกะปิคลองโคนของสมุทรสงครามหรือสมุทรสาครเนี่ย ที่พี่เคยกินแล้วว่าดีไม่มีกรวดทรายนะมีสองชนิดถ้าเป็นกะปิกุ้งของหาดสมบูรณ์พี่ซื้อที่ตลาดพรานนกเดียไม่มีกรวด <coughs> ส่วนกะปิคลองโคนนี่มันเป็น <coughs> ตัวเคยนะ ไม่ใช่กุ้งเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาจะออกอีกแนวหนึ่งพี่ว่าหอมกว่ากุ้งนะถ้าคลองโคนสมัยนี้จะสู้สมัยก่อนๆถอยหลังไปสัก40-50 ปีไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คลองโคนทุกยี่ห้อคุณภาพสู้สมัยก่อนไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใครๆที่เขาเคยกินสมัยก่อนเขาก็พูดกันอย่างนี้เหมือนกัน ว่าไม่เหมือนก่อน <coughs> คอมเมนต์นี้นะที่กูยกขึ้นมาพูดไม่ได้มา เพื่อบอกว่ากะปิของภาคไหนดีจังหวัดไหนดีไม่นะแต่เหตุผลที่กุ๊กไก่อยากจะบอกคือ ของสมัยนี้กับของสมัยก่อนนะ มันคงคุณภาพให้เหมือนสมัยก่อนนี่ยากมาก อาจจะด้วยกาลเวลาที่เขาส่งรุ่นต่อรุ่นส่งสูตรในการทำอะไรต่ออะไรรุ่นต่อรุ่นเนาะ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ บางทีอ่ะคนสมัยนี้เอาเร็วเข้าว่าเอาไว้ก่อนความพิถีพิถันประณีตเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนความใส่ใจมันไม่เหมือนเมื่อก่อนความอร่อยมันก็เลยถอยลง ไม่ใช่ว่า ของกินอย่างเดียวนะแม้แต่ของใช้สมัยเนี้ยทุกคนลองสังเกตสิมีอะไรบ้างที่ทนทานเหมือนสมัยก่อน มีรับประกัน2 ปีรับประกันปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ลองเมื่อก่อนสิของเมื่อก่อนนี่ใช้กันมาแบบอุ้ยลืมไปเลย แต่สมัยนี้ต้องแบบทำให้มันไม่ทนไว้พอไม่ทนมันพังเร็วคนก็ต้องไปซื้ออีก <laughs> มันจะเป็นแนวนี้เนาะซึ่งของอะไรสมัยก่อนกูไก่ว่าถ้ารักษาไว้ให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมีคนใส่ใจเนาะคุณภาพมันก็จะออกมาดีเองไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เนาะ คนสมัยก่อนกูไก่ว่า เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขานึกถึงผู้บริโภคอะ ใส่ใจมากกว่ามันก็เลยออกมาอร่อยกว่าคุณภาพมันก็ดีกว่าเนาะ ข้อต่อมา มาจากคลิปหอมหมื่นลี้นะคะเก็บใส่น้ำเชื่อมไว้แต่งกลิ่นขนมอาหารได้นะซื้อแพงมากหาซื้อยากด้วยในเว็บช็อปบางทีเจอปลอม How to make simple osmanthus syrup กุ๊กไก่ไม่กินของพวกนี้เลยโชคดีมาก ของกุ๊กไก่มีเก็บเอาไว้นะคะ เป็นกระปุก เอาไว้ชงชาเป็นกระปุกเล็กๆแบบเนี้ย หวานหยิบมาให้แม่หน่อยดิ นี่ได้มาแล้ว กุ๊กไก่เก็บเอาไว้ชงชานะคะ นี่เป็นหอมหมื่นลี้ที่บ้าน หอมมาก แต่กุ๊กไก่ไม่ได้ค่อยกินเท่าไหร่ไม่ได้โปรดปรานนะ เป็นคนไม่ชอบดื่มชาอยู่แล้วนะคะ ที่เก็บเอาไว้เนี่ยเพราะว่ามีความเสียดายมากเลย เพราะว่ามันดกแล้วเวลาแบบมันร่วงลงมานี่แบบ ใจสลายคนชอบดอกไม้กุ๊กไก่ไม่ชอบให้ดอกไม้หล่นร่วง ชอบให้มันติดต้นแบบนั้น แต่มันหอมมากนะคะ กุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินของหวานเท่าไหร่โชคดีมากเลย ไม่ติดหวานของเชื่อมน้ำชงน้ำเชื่อมเนี่ยไม่ค่อยชอบ น้ำตาลเนี่ยจะใส่แค่นิดเดียวกับอาหารบางชนิดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขนมเนี่ยชอบกินน้อยแบบน้อยมาก นับชนิดได้เลยนะ ขนมที่ชอบกินนะคะ ยกเว้นขนมไทยก็จะชอบกินหลากชนิดหน่อย ถ้าเป็นขนมต่างชาตินะ มีไม่ถึง3อย่างอะที่กุ๊กไก่ชอบ เป็นคนที่กินขนมยากมาก ไม่โปรดปรานเลย เพราะฉะนั้นก็เก็บเอาไว้ดมแบบนี้นะคะ นานๆจะเอามาชงชาสักที แต่ว่า ชอบดมอะชอบกลิ่นมันมากกว่า รสชาติมันก็เฉยๆเนาะ อ่ะจบคลิปถามตอบพูดคุยกันแล้วนะคะ วันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ